เชลซีได้ข่าวดีครั้งใหญ่ โรเมโอ ลาเวีย และเบอนัว บาเดชิน กลับมาซ้อมเต็มทีมแล้ว หลังเบรกทีมชาติ สำหรับมาลองซา ยังต้องซ้อมแยกก่อน แต่พร้อมกลับมาตามคำสั่งทันทีถ้าทีมต้องการ ตลาดเดือนมกราคม เชลซีมองยืมตัวมากกว่าซื้อใหม่ โดยเฉพาะโซนกองหลัง ลุ้นดึงซาหรือเอียนมัสซินกลับมาแทน อันเดรซานโตสกองกลางยืมตัวจากไบรตันคาดช่วยเสริมแกนกลางได้ดี ข่าวดีต่อเนื่อง เอเดน ฮาซา และเชส ฟาบริกัส ติดทีมหอเกียรติยศพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้า ดร็อกบายกย่องผลงาน หก ปีของฮาซาที่คว้าแชมป์มากมาย เอนโซ เฟอร์นันเดส คว้าประตูยอดเยี่ยมเดือนสิงหาคมจากลูกยิงเข้าเวสต์แฮม พิสูจน์ฟอร์มนักเตะดาวรุ่งแกร่งจริง เชลซีเดินหน้ากู้ฟอร์มใช้ยุทธศาสตร์ผสมผสานระหว่างนักเตะเก่าและใหม่ สร้างความแกร่งอย่างต่อเนื่อง ฝากกดติดตามเราเพื่อรออัปเดตข่าวสารจากเรา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ